สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบมาพ้อกันยามเช้าๆ เนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันพระวันศีลแฮม 14 ค่ำ วันศีลดับ วันศีลใหญ่นะพี่น้อง ก็สิลงใส่บาตรหยาดน้ำอยู่วัดพู้นแหละเนาะ แม่กับพ่อแล้วก็สาวแพทย์เพิ่นก็ย่างก่อนแล้วพี่น้อง ข้อยกับบ่าวจอนยังสิไปนำหลังหมู่ จักว่าปานนี้ก็เจ้าสิเทศน์ก่อนแล้วก็บ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย จะเป็นของใส่บาตรเฮา ขาดบ่ได้คือติบข้าวเหนียวพี่น้อง หมากมี่ จักอีหยังของกิน ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาวาฬ ไข่ต้ม บ่มีแนวใส่เนาะ ขนมดีโด้ บ่มีนมกับผลไม้กับน้ำดื่มพี่น้อง มันมีแต่น้ำหยาดเนาะ ก็สิพู้นแหละ มุ่งหน้าไปทางวัดพู้นแหละ จักว่าเพิ่นเทศน์แล้วก็บ่จักพี่น้อง เฮาก็สิไปนำหลัง เทศน์แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ ทันตอนใส่บาตรก็เอาพี่น้อง คนลงเบิดแล้ว เขาเจ้าลงแต่เหิงเด้นะ เขาเจ้าย้านบ่ทัน เขาขี่รถไป พาเลาะชมหมู่บ้านยามเช้าพี่น้อง ให้บ่าวจอนถือขัน สาวแพนเพิ่นไปก่อนเหิงเติบเนาะ พ่อกับแม่เพิ่นยังไปแต่เช้า มีแต่แบ้ เดี๋ยวนี้เพิ่นนิยมเลี้ยงแบ้กันหลายเนาะ มักนอนตันทางเนาะแบ้เนาะ โอ้ เกือกกิ้ง เกือกกิ้ง เฮ้ย ไอ้ทางลงคุ้มใต้ ทางไปวัดพี่น้อง สองโตน่ะยังมาบ่ เฮ้ย นอนเฝ้าทาง โคมมันซะเด้อ มันขบแข้งเด้อ พู้นวัดกะแนมเห็นพู้น ไกลๆ เติบเนาะ ບຸນຈັກມື້ໃດບຸນ ອອກໃໝ່ 7 ຄ່ຳ ບຸນຫຼັກບ້ານ ບຸນອັນເຮັດມີເຂົ້າດຳ ເຂົ້າແດງ ເຂົ້າຫຍັງນະ ເຮັດປະຈຳປີເນາະ ບຸນສຸດທ້າຍ ບຸນເດືອນ 6 ແຫຼະ ເດືອນ 6 ລາວອອກມາຈັກໜ່ອຍ. ມື້ນີ້ກໍເພາະວ່າມື້ນີ້ເປັນເດືອນ 5 ດັບແລ້ວເນາະ ກໍເພິ່ນຊິເຮັດຄູ່ປີຄູ່ປີໃຫ້ລູກບ້ານຢູ່ດີມີແຮງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າເຮີ້ຍ <laughs> ຂ້ອຍສະອອນໜໍ່ໄມ້ຕັ້ງກຳ ໜໍ່ໄມ້ກໍຈະປູກ ເດັກນ້ອຍກໍໄປວັດກຳ ເຂົາໄປຫາຫຼິ້ນຂອງເຂົາຫັ້ນແຫຼະ. ສີຝຣັ່ງເລີຍໂຕນີ້. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຢ້ານມັນເລີຍ. ສີຕາຝຣັ່ງນະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ເທດດອກຫວາ ບໍ່ມີແຮງລອດອັນນັ້ນດອກຂ້ອຍ. ທາງຂຶ້ນທາງນີ້ ອັນ ມີບ່ອນເພິ່ນວາດຮູບຕັນໄວ້ ຂຶ້ນທາງພຸ້ນ ຂຶ້ນທາງພຸ້ນແຫຼະ ຄົນລົງມາຫຼາຍເລີຍ. ດີນະຍັງທັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນແຫຼະ ເຂົາຍ່າງມາພຸ້ນ ເຂົາຍ່າງມາພຸ້ນແລ້ວ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ວັນສິນດັບ ຄົນຫຼາຍໆ. ໂອ້ ເຮົາຊິໄປນັ່ງ ມາທັນພໍດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ພໍດີຂ້ອຍສອງຄົນມາກໍພໍດີເພິ່ນຊິເທດແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ເວລາໃສ່ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ວິທິນາ ພະວັນຕຸເຕ
ສາວແພນກັບສາວຈອຍ ນັ່ງຢູ່ຂ້າງຫຼັງ.
ອະພິໂຍຕັດຕິງໂຄລັມປະນະຕາຍະກັງ
ສາວ
ສຸທັດຕາວິທິນາ ຈິຕະວາ ມຸນິນໂທ ຕັນເຕຊະສາ ພະວັນຕຸເຕ ຊະຍະມັງຄະລານິ.
ພໍ່ເພິ່ນນັ່ງຢູ່ພຸ້ນເນາະ ແມ່ນ້ອງແພວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ.
ຕັງ ທາວະກີຈັກກະມະສະເນວະ ສຸທາລຸນັນຕັງ ເມດຕາ ຕຸເຕ
ໃຫ້ບ່າວຈອນເພິ່ນເຂົ້າໃສ່ກ່ອນ ໄປດີຂ້ອຍຈັ່ງຊິເຂົ້ານຳຫຼັງເນາະ.
ວິຫາຕະສຸທາລຸນັນຕັງ ທາວັນຕິໂຍສະນະປະທັງຄຸລິມາລາວັນຕັງ
ຄົນກໍຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ.
ຈິຕະວາ ມຸນິນໂທ ຕັນເຕຊະສາ ພະວັນຕຸເຕ ຊະຍະມັງຄະລານິ ກັດຕະວານະກັດຖະມຸທະລັງ ອິວະຄັບພີນິຍາຕິ ໂຕເຕນະເທນະພູສະເມນະ ຂາມາປະຍັນໂຕ Vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Matisaccakavādaketuṃ sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅ Buddhā jayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī anekā visupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Kāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ.
ข้อยยังบ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้อง ให้คนบางๆ ก่อนเนาะ อันนี้คนยังหลายอยู่ ตอนนี้ข้อยก็ใส่บาตรออกมาเนาะพี่น้อง เหลือแต่สาวแพนกับสาวจ่อยเขาไปใส่อยู่เนาะ คนใกล้สิเบิดสุดท้ายแล้วก็บางๆ ก็ใส่สบายเลยพี่น้องเอ้ย มานั่ง ตอนนี้ก็ใส่บาตรหยาดน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเอาน้ำที่เฮาหยาดมาเทใส่เหง้าต้นไม้เนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นจากวัดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันหลั่งขึ้นเฮือนไผเฮือนมันเลยพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง